ดูตรงนี้นะคะ ลักกี้เห็นไหมมีแมวไหมคะ หลังคา ตรงหลังคามีแมวไหม ลองมองสิมีไหมคะ มิกกี้เห็นไหมคะมีแมวไหม ว้าวันนี้ไม่เห็นมีแมวเลยนะ แมวอยู่ไหนวะ มิกกี้กับลักกี้อุตส่าห์มานั่งดูตรงขอบหน้าต่างนะ มีไหมลูก แมวอยู่ไหนเอ่ย เหงาเหงา แดดมันร้อนมามันเลยไม่เดินมาหลังคาหลังคามันร้อนนะลูกเนาะ เห็นไหมคะ นั่งดูแมวกัน แต่ยังไม่เห็นแมวสักตัวเลยนะ <laughs> มีไหม ไม่มีนะ มีแมวไหมคะ